ท่านผู้ชมครับอดีตนายกอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ วันนี้ผมมีอะไรหลายอย่างที่จะต้องถามคุณอภิสิทธิ์ตรงนี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รู้สึกครับตอนนี้ข่าวคราวที่คนพูดกันทั้งบ้านทั้งเมืองคือเรื่องสินบนของโรลส์-รอยซ์ ต่อการบินไทยและปตท.
ครับ ครับ
คุณคุณอภิสิทธิ์มั่นใจได้ยังไงว่าตอนช่วงคุณอภิสิทธิ์เป็นนายกไม่มีเรื่องสินบนเรื่องนี้
ถามว่ามั่นใจได้หรือไม่ดีกว่านะครับ
อ่า
ก็ต้องบอกว่าผมดูก็ไปมีความเป็นไปได้ว่าในบางช่วง ของการ กระทำความผิดทั้งหลายเนี่ยซึ่งมีการบรรยายเนี่ยอาจจะมีบางอย่างเกิดขึ้นในช่วงรัฐบาลผม อันนี้ก็เป็นไปได้ครับ
อืม
น่าจะมีการระบุด้วย
อืม
ผมก็เคยพูดเสมอนะครับว่าผมตรงไปตรงมาว่า ตอนที่ผมเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยผมก็บอกว่าผมไม่กล้าพูดหรอกว่ามันจะไม่มีการทุจริตเลย
อืม
แต่ว่าที่ผมยืนยันได้ก็คือว่าหนึ่งถ้าเรื่องเนี่ย มาเกี่ยวข้องในอำนาจหน้าที่ของผม เช่น ในการที่จะต้องอนุมัติ ในการที่จะต้องพิจารณาเนี่ยผมก็ตรวจสอบถึงที่สุด และก็ค่อนข้างมั่นใจว่า
อืม
ไม่มี นะครับ สองเนี่ยถ้าหากว่าผมรู้ ว่ามีอะไรเกิดขึ้น ในทำนองนี้หรือว่ามีข้อกล่าวหา ผมไม่เคยละเว้นในการที่จะให้มีการตรวจสอบอย่างจริงจัง นะครับรวมไปจนถึงเคยพูดกันหลายครั้งว่าในยุคผมเนี่ย ถ้ามีกรณีแล้วมีข้อสงสัยคอรหาต่อตัวรัฐมนตรี ท่านเหล่านั้นก็จะ หลีกทาง นะครับโดยที่ยังไม่ต้องพิสูจน์กันว่าถูกผิด เพื่อที่จะให้ทุกฝ่ายสบายใจการทำงานเดินหน้าไปได้เป็นการสร้างบรรทัดฐานที่ดี
และมีการตรวจสอบได้ด้วย
ตรวจสอบได้แล้วก็จริงๆมีท่านที่ออกไปเนี่ยต่อมาภายหลังก็ไม่พบว่าได้กระทำความผิดในเรื่องที่ถูกกล่าวหา
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องตอบอาจารย์เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าถ้าจะมีกรณีเกิดขึ้นก็ต้องตรวจสอบกันเต็มที่เลยว่าเกี่ยวข้องอะไรอย่างไรกับใครบ้างครับ
และครั้งนี้ สื่อมวลชนพยายามแกะดูว่า มันมีสินบนในช่วง สามช่วงด้วยกัน
การบินไทย
การบินไทยมันมีช่วงรสช
ครับ
แล้วก็มีช่วงตอนรัฐบาลทักษิณ เราจะมองอย่างไรดีครับในสองช่วงนี้ว่าตกลงมันมันควรจะเป็นใครยังไง
ก่อนก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นเนี่ยนะครับการไปสรุปว่ามีช่วงหนึ่งช่วงสองช่วงสามนะครับและอย่างกรณีปตท.ที่ผมเห็นเนี่ยในเอกสารเนี่ยบอกต่อเนื่องตั้งแต่คือเป็นสิบปีอะ
อืม
นะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมก็อยากจะชี้ให้เห็นเหมือนกันก็คือว่า ไอ้ปัญหาการติดสินบนการทุจริตโดยเฉพาะที่ผมอ่านของในส่วนของปตท.เนี่ย มันค่อนข้างชัดนะครับว่า คนที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ยมันต้องเป็นฝ่ายที่ทำงานอยู่ในองค์กรนั้นๆด้วย
อืม
นะอย่างปตท.เนี่ย ที่บอกว่ามันเป็นช่วงยาวเลยเนี่ยคือมันไล่ตั้งแต่ทำนองว่า ติดสินบน เพื่อให้เจ้าหน้าที่ในองค์กรเนี่ย เขียน
เขียนสเปค
เขียนสเปคในการประมูลเนี่ยให้ตัวบริษัทเนี่ยมีความได้เปรียบ
อืม
นะครับส่วนการจ่ายเงินนี่ก็อาจจะยาวไปจนถึงว่า อนุมัตินะฮะคือแต่ละขั้นแต่ละตอนก็ว่ากันไปเขาก็จะมีรายละเอียดอยู่ว่าจ่ายเงินไปที่ ธนาคารไหนในช่วงไหนอย่างไร
ตกลงมันไม่ง่ายใช่ไหมครับว่าจ่ายเงินช่วงไหนช่วงนั้นคือคอร์รัปชันมันอาจจะ
ถูกต้องฮะคือคือเพราะฉะนั้นผมผม
เตรียมแผนมาตั้งแต่ต้น
ก็ย้ำจริงๆทุกคนก็ย้ำมาตลอดนะฮะว่าไอ้การทุจริตในส่วนใหญ่ก็เกี่ยวสามฝ่าย แต่ว่าการเมืองเนี่ยเป็นจำเลยที่หนึ่งเสมอนะครับ แต่ฝ่ายเจ้าหน้าที่ หรือข้าราชการนะครับกรณีก็คงจะเป็นเจ้าหน้าที่ของตัวรัฐวิสาหกิจกับภาคเอกชน
ครับ
มีส่วนเกี่ยวข้องไม่แพ้กันเลยแล้วก็พูดตามจริงเนี่ยถ้าดูช่วงเวลาทั้งสองกรณีเนี่ยผมก็ครอบคลุมเกือบจะทุกรัฐบาลนะครับ
อืม
ฉะนั้นก็ควรจะต้องมีการไปตรวจสอบว่าการทุจริตที่ทางสหรัฐค้นพบ เกิดขึ้นในระดับไหนเกี่ยวข้องกับใครและใครควรจะต้องรับผิดชอบบ้าง
ครั้งนี้ทั้งอังกฤษและทั้งสหรัฐใช่ไหมครับกรณีการบินไทยนั่นอังกฤษ กรณีปตทนั่นสหรัฐอเมริกา
ครับ
ใช่ไหมครับ
คือคือ โรลส์-รอยซ์ เป็นบริษัทของอังกฤษ
ครับ
นะครับแต่ว่าการกระทำความผิดทั้งหลายการติดสินบนเนี่ยผมเข้าใจว่าเกี่ยวข้องกับหลายประเทศมากนะครับไม่ได้จำกัดอยู่เฉพาะเรื่องอังกฤษหรืออเมริกา
คราวนี้มีนักธุรกิจบางคนบอกว่า จะเรียกว่าติดสินบนก็ได้แต่ทำไมไม่เรียกว่า เป็นค่าคอม ค่าคือค่าคอมมิชชั่น เพื่อที่จะให้การทำงานของบริษัทมันราบรื่น เขาก็มีคอมมิชชั่นให้กับนายหน้าในการที่จะไปดำเนินการที่ทำให้มันราบรื่นมันก็เป็นเรื่องของบริษัทเขามาเกี่ยวอะไรกับกับเรื่องเป็นทุจริตไปด้วย
คือสองประเด็นนะครับ ถ้ามันเป็นการถ้าเราพูดว่าเป็นค่านายหน้า นะฮะหรือว่าค่า ตอบแทน
อ่าฮะ
การบริการการติดต่อเนี่ย มันต้องไม่มี ประเด็นซึ่งมาเกี่ยวข้องกับการวินิจฉัยหรือการใช้อำนาจของรัฐอย่างที่เราพูดเมื่อสักครู่เนี่ย ว่า ถ้าจ่ายเงินเพื่อ ให้ทุกอย่างเนี่ยมันเป็นไปตามกฎหมาย นะครับอันนี้ก็ไม่ใช่ว่าผมจะยอมรับนะ ก็ยังเบากว่าในกรณีนี้ซึ่งเขียนค่อนข้างชัดว่า จ่ายไปเนี่ยหวังผลในการที่จะมาล็อกสเปค
อืม
หรือในการที่จะทำให้ตัวเองได้เปรียบคู่แข่ง
อืม
เพราะฉะนั้นกรณีนี้เนี่ยผมว่าที่ผมอ่านเฉพาะของปตท.เนี่ยนะฮะอ้างไม่ได้เลยว่าเป็นเรื่องของค่านายหน้าตามปกติ ประเด็นที่สองบังเอิญกรณีของปตท.ที่ผมได้อ่านครับต้องขออภัยว่าการบินไทยผมยังไม่ได้อ่านละเอียดเท่านะ
อ่านอะไรที่ว่าได้อ่าน
อ่านเอกสารของศาล
เอกสารของศาล
ครับ
ของอังกฤษ
ที่บรรยาย น่าจะของของของอเมริกานะครับบรรยายบรรยายพฤติกรรมเนี่ย
ครับ
ประการที่สองก็คือว่าใน กรณีของปตท.เนี่ย มันมีประเด็นด้วยว่าหลังจากที่เริ่มจ่ายเงินกันแบบนี้ ตัวบริษัทเนี่ยเขาไปออกเหมือนกับเป็นระเบียบ ว่าถ้ามีเรื่องของค่านายหน้าอะไรต่างๆเนี่ยมันต้องไม่เกินกี่เปอร์เซ็นต์
อืม
แต่กรณีนี้มันจ่ายเกิน
อืม
แล้วเมื่อเกินแล้วเนี่ยยังมีการหลักฐานการติดต่อในเจ้าหน้าที่ ของบริษัทเนี่ย ว่าจะทำอย่างไรที่ยังจ่ายอย่างนี้ได้แต่ไม่ขัดกับระเบียบก็ไปซ่อนว่าไอ้ค่าที่ส่วนที่เกินมาเป็นค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นมันบ่งบอกถึงความไม่สุจริต นะครับ ดังนั้นผมก็ย้ำอีกครั้งนะครับว่าเรื่องนี้ผมว่าคนไทยก็ต้องการที่จะเห็น ข้อเท็จจริงทั้งหลายเนี่ยปรากฏแล้วก็ดูว่าใครสมควรที่จะรับผิดชอบบ้าง แล้วก็ต้องไม่เว้นนะฮะใจผมเนี่ยในแง่ของการสอบข้อเท็จจริง หรือเอาข้อเท็จจริงออกมาไม่ควรจะเว้น เพราะว่ามันมีการพูดว่าบางกรณีอย่างของการบินไทยเนี่ยเห็นบอกว่าอาจจะหมดอายุความไปแล้ว
อืม
ผมว่าอย่างน้อยการสอบข้อเท็จจริงออกมาแม้จะดำเนินการทางกฎหมายไม่ได้ ก็น่าจะเป็นประโยชน์
หมายความว่าในช่วงแรกของการบินไทยในช่วงที่หนึ่ง
ครับ
ในยุครสชช่วงยุคนั้นจะเป็นใครก็ไม่รู้ล่ะ
ครับ ครับ
มันเกิดขึ้นในสมัยรสชมีอำนาจ
ครับก็ รสช.คาบเกี่ยวต่อเนื่องมาจนถึง มิถุนา สามห้านะครับ ก็คือผ่าน
ครับ
รัฐบาลพลเอกสุจินดา และก็รัฐบาลอานันต์ด้วยมั้งครับ
ครับ ซึ่งจะเป็นใครก็แล้วแต่แต่ว่าควรจะเอาความจริงออกมาแม้อายุความจะหมด
ครับ ใช่ แม้อายุความจะหมด ผมคิดว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ให้เห็นถึง รูปแบบวิธีการและก็พฤติกรรม ซึ่งเราพยายามที่จะปฏิรูปและก็ต่อต้านกันอยู่ในขณะนี้
ทั้งหมดนี้เพื่ออะไรครับ ผมเข้าใจอย่างนี้ถูกไหมว่าคุณอภิสิทธิ์พยายามอธิบายเมื่อสักครู่นี้ผมจะลองวัดดูว่าผมเข้าใจแค่ไหน การติดสินบนหรือการให้คอมมิชชั่นมันเป็นการบิดเบือนการตัดสินใจของ
ครับ ผู้มีอำนาจ
ของผู้ซื้อ
ของผู้มีอำนาจเนี่ย
ของผู้มีอำนาจในการซื้อ
ซึ่งครับ
ในการ
ซึ่งก็ตั้งแต่ระดับเจ้าหน้าที่ที่จะต้องตัดสินในเรื่องการจัดซื้อจัดจ้างมาจนถึงอาจจะถึงรัฐบาลด้วย
ทำ
เพราะว่ากรณีของการบินไทยดูจะเขียนค่อนข้างชัดว่าเข้ามาเกี่ยวข้องกับฝ่ายการเมืองด้วย
และการ บิดเบือนการตัดสินใจนั้นเนี่ยมันไม่ใช่กระทบเพียงแค่เงินที่มีคนได้ไป แต่ว่าพอ
แต่ว่ามันกระทบประโยชน์ของสาธารณะด้วย
มันอาจจะทำให้บ้านเมืองถ้าถ้ากรณีเกิดขึ้นเช่นนี้บ้านเมืองก็เปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางใช่ไหมครับ
ครับ ส่วนที่อาจารย์ถามว่าเอ๊ะมันเป็นค่า บริการหรืออะไรได้ไหมนี่ผมก็ยังถึงแม้จะไม่พูดถึงส่วนที่ว่าบิดเบือนหรือไม่บิดเบือนเนี่ยก็ยังสงสัยอยู่เหมือนกันว่า มัน มันจะมีบริการอะไรที่จำเป็นจะต้องมี ค่าใช้จ่ายแบบนี้ก็คงไม่น่าจะเหมาะสมเลยครับ
ไหนๆจะตรวจสอบทั้งทีเนี่ย การบินไทยก็มีปัญหาเรื่อง Airbus สามสี่ศูนย์ ห้าร้อย ที่เราซื้อตั้งหลายลำที่จะบินทางไกลจากไทยไปนิวยอร์กจากไทยไปแอล
บินตรง
เอ บินตรงสิบกว่าชั่วโมงสิบหกชั่วโมงเศษอย่างนี้เป็นต้นและในที่สุดตอนนี้ก็จอดกันเพียบหมดในสมัยรัฐบาลทักษิณ และตอนนั้นเนี่ยผมทราบว่าทางด้านเทคนิคบอกว่าไม่ควรจะซื้อ เพราะว่าต้องขนน้ำมันใส่ปีกเครื่องบินไปบิน เพราะทางยิ่งทางยิ่งไกล ยิ่งต้องใช้น้ำมันมากแล้วมันก็หนัก
ครับ
และก็ไม่คุ้ม และพูดแล้วที่นั่งก็สองร้อยกว่าที่นั่ง แต่ซื้อมาแล้วตอนนี้จอดมูลค่าหลายหมื่นล้าน รวมทั้งทั้งทั้งฝูง อันนี้ต้องตรวจสอบไหมครับ
ก็ความจริงความอะไรที่เป็นความเสียหายเนี่ยก็ควรจะมีการตรวจสอบทั้งสิ้นนะครับแต่ว่าข้อมูลลึกๆเนี่ยผมอาจจะไม่ทราบเท่าอาจารย์นะครับว่าในในในส่วนนั้นเนี่ยมันมีอะไรที่บ่งบอกถึง การเข้าไปเกี่ยวข้องของฝ่ายไหนอย่างไรและเป็นการทุจริต ประพฤติไม่ชอบ หรือไม่อย่างไรแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยผมว่าก็ควรจะมีการตรวจสอบ ผมอยากจะ ให้ข้อสังเกตต่อนะครับว่าที่ที่พูดกันตรงนี้เนี่ยหนึ่งเราอยากลงโทษคนกระทำความผิด
ครับ
สองเนี่ยผมมองว่าการ ที่เราได้รับทราบข้อเท็จจริง นะครับ พฤติกรรมต่างๆเนี่ยมันจะได้ช่วย ให้เรามองเห็นว่าการจะป้องกันการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยจะต้องไปอุด รูโหว่ตรงไหนอย่างไรบ้างนะครับอย่างกรณีที่คุยกันเมื่อสักครู่ก็เห็นได้ชัดว่าปัญหาของเรื่องการเขียนสเปคเนี่ยยังเป็นปัญหาใหญ่อยู่ นะครับเพราะว่าถ้าเกิดสามารถเขียนอะไรแล้วก็ทำให้ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดได้เปรียบทันทีเนี่ย นะครับก็จะ มีความสุ่มเสี่ยงอย่างมากที่จะเกิด การทุจริตขึ้นแล้วก็เกิดความเสียหายเราก็ควรจะเรียนรู้จากตรงนี้ด้วยประการที่สามนะครับ และอันนี้ก็เป็นประเด็นที่ผมก็พูดมามากนะฮะว่า ทำไมเวลามันมีการทุจริตแบบนี้เนี่ยเราต้องไปรู้จากต่างประเทศ
อ่าผมกำลังจะถามพอดีครับ
นะเราเคยนึกถึงกรณี ซี ที เอ็กซ์ กรณีการท่องเที่ยว
ของคุณจุฑามาศศิริวัล
ครับแล้วก็ มากรณีอีกสองกรณีเนี้ยซึ่งเป็นการเรื่องการติดสินบนอะไรต่างๆเนี่ย เอ๊ะ ทำไม ต้องรอให้ทางนู้นเขาเรียกว่าสรุปทุกอย่างมาแล้วเราถึงมาทราบว่าอ้าวมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอแล้วก็ต้องมาวิ่งหา
ประเทศอื่นไล่จับคนให้สินบน
ใช่ครับ
แต่ประเทศเราคนที่ไปในประเทศไปรับสินบนเนี่ย
ครับ ครับ แล้วก็สิ่งที่ผมคิดว่าจะต้องทำด้วยคือนอกจากเรียนรู้จากวิธีการทำคดีการสรุปพฤติกรรมต่างๆของเขาเพื่อจะเอาผิดเนี่ยนะครับ ก็คือ ต้องเพิ่มช่องทางความร่วมมือ
อืม
นะคงจะจำได้ว่าและก็รวมทั้งกรณี ใหม่นี้ด้วยเนี่ยนะครับเวลาเราได้เอกสาร ทางศาลหรืออะไรมาเนี่ย เขาจะไม่มีชื่อ
อืม
จะเป็น A B C D หนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ย ซึ่งทำให้เราเนี่ยมีปัญหา
ครับ
ผมว่ามันถึงเวลาเหมือนกันนะครับที่เราจะต้องคุยกับมิตรประเทศอย่างจริงๆจังๆว่า ถ้าคุณจริงจังกับการปราบทุจริตและเราก็จริงจังกับการปราบทุจริตเนี่ย มันควรจะต้องมี ความข้อตกลงเกี่ยวกับความร่วมมือบางประการ และผมก็คิดว่ากรณีนี้เนี่ยซึ่งมีบริษัท ชัดเจนว่าเป็นบริษัทไหนเนี่ย
อืม
ก็ควรจะไป เจรจากับตัวบริษัทด้วยว่าคุณก็ควรจะให้ความร่วมมือ
อืม
เพราะว่าถ้าเราอยากจะประกาศตัวว่าเป็นประเทศที่มีความโปร่งใสใสสะอาด นะครับไม่ต้องการคนที่เข้ามาทำธุรกิจแล้วก็ใช้วิธีการที่ไม่ถูกต้องเนี่ย ต้องเรียกร้องว่าอะไรที่จะทำให้เราสามารถลงโทษคนของเราได้หรือทราบข้อเท็จจริง เกี่ยวกับคนของเราได้เนี่ยเขาต้องให้ความร่วมมือ
หมายความว่ารีบเจรจากับโรลส์รอยซ์
ใช่ครับถ้าเขาไม่ให้ความร่วมมือผมคิดว่าต้องต้องพิจารณาเหมือนกันนะครับว่าเอ๊ะถ้าอย่างนี้เราควรจะอนุญาตให้คุณมา
อืม
ประมูลมาทำงานในประเทศนี้อีกหรือเปล่าเพราะคุณอาจจะใช้วิธีนี้อีก
อ่าอันนี้น่าสนใจ คุณอภิสิทธิ์เกรงว่าจะเหมือน ซี ที เอ็กซ์ ไหมครับกรณีการบินไทยและปตท.เพราะว่า ซี ที เอ็กซ์ ที่เท่าที่ผมติดตามเคสนี้
ที่เราอยากได้ชื่อในภาคผนวกใช่ไหมครับ
ใช่ครับมันไปอยู่
แล้วก็ไม่ได้
มันไปอยู่ในภาคผนวกตัว ตัว text ก็ไม่พูดถึงชื่อคน พอขอภาคผนวกเขาก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยบริษัท InVision ได้ยินดีที่จะจ่าย ค่าเขาเรียกอะไรค่า
ครับ คือ ไกล่เกลี่ยอะไรใช่ไหมครับตกตกลงอ่ะตกลง
ค่าไกลเกลี่ย
ชดชดเชยกันไม่ต้องดำเนินคดีต่อ
แต่ว่าเขาก็บอกว่าจะต้องปิดแฟ้ม แล้วก็ไม่เขาเขาไม่ดำเนินคดีต่อก็คือว่าถือว่าไม่มีความผิดแต่ว่าได้จ่ายค่าไกล่เกลี่ยค่าตกลงตอบแทน
ผมมองว่าบังเอิญกรณีนั้นเนี่ยมันยากขึ้นยากด้วยเพราะว่ากว่าทุกอย่างจะเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยบริษัทมันเปลี่ยนมือ เปลี่ยนเจ้าของบริษัทเก่ามันถือว่าเลิกไปหายไปด้วยใช่ไหมครับ ซึ่งรู้สึกก็จะเป็นปัญหาเดียวกับกรณีรถดับเพลิง
อืมอืม
แต่กรณีนี้เนี่ยซึ่งเป็น Rolls-Royce เนี่ยผมว่ามันน่าจะต่างกันนะ เพราะเขายัง ทำธุรกิจอยู่ไม่ใช่เหรอครับ
อืมอืม ถ้าไปทางธุรกิจไปทางบริษัท น่าสนใจที่คุณอภิสิทธิ์พูด แต่ถ้าไปทางกฎหมายไปยังศาลไปยังอัยการ
คือผมไม่รู้ว่านั้นติดขัด กฎระเบียบอะไรของเขานะครับแต่ผมก็ได้พูดไปเมื่อสักครู่ว่ามันน่าจะถึงเวลาที่เราหารือกับประเทศต่างๆว่าเอ๊ะถ้าเราจะจริงจังปราบปรามการทุจริตต้องร่วมมือกัน นะครับอาจจะไม่ไปกระทบสิทธิ์ของบริษัทที่เขาพึงได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายว่าในกรณีที่เขาไกล่เกลี่ยจบคดีไปเนี่ย เราไม่ว่ากันแต่อย่างน้อยที่สุดข้อเท็จจริงที่มาเกี่ยวข้องกับคนอื่นโดยเฉพาะคนของเรา เราควรจะมีโอกาสที่จะได้ดำเนินการต่อเพราะ อย่างกรณี Rolls-Royce เนี่ยเวลาเขาเขียนเนี่ยเขาจะเขียนชัดเลยว่า ตัวตนเป็นใครเนี่ย Rolls-Royce ทราบ
อืม
นะภาษาอังกฤษบอก identity เนี่ย known by Rolls-Royce
ถือซะว่าครั้งนี้เป็น จุดเริ่มต้นที่ดีไหมครับว่าเราจะตรวจไปทั้งหมดเลยได้ไหมเช่นกองทัพซื้อเครื่องบิน ขับไล่เครื่องบิน เครื่องบินรบ แล้วก็พูดกันถึงว่ารถถังก็ดีอะไรต่ออะไรก็ดีเนี่ยอาวุธยุทโธปกรณ์ผมได้ยินมาตลอดว่ามันมีคอมมิชชั่นหรือมันมีค่าคล้ายๆกันกับสินบนแบบนี้นะครับ
คือ ถามผมผมก็บอกว่าถ้ามันมีอะไรแบบนี้ที่ไหนก็ควรจะตรวจสอบ นะครับแต่ว่าผมว่าอย่าเพิ่งรีบ ขยายวงเลยครับเอาไอ้ที่มันมีมูลชัดๆหรือมีบันทึก
ทำไมฮะกลัวว่าขยายวงแล้วไม่ได้ตรวจอย่างนั้นนะครับ
หรือ ใช่ครับมันก็ผมว่าขยายไปขยายมาก็เลยลืมไปเลยแล้วก็ตรงนั้นตรงนี้คือเอาของที่มันมีความเป็นไปได้ชัดๆก่อนแล้วถ้าเราเห็นตัวนี้แล้วมองเห็นทางว่า จากที่เราเห็นพฤติกรรมแบบนี้เนี่ยการตรวจสอบควรจะไปในช่องทางไหนอย่างไรมันจะง่ายกว่าเพราะว่าโครงการการจัดซื้อจัดจ้างมันทุกหน่วยมันก็มีเยอะไปหมดนะครับ ถ้านอกจากจะคือยกเว้นนะครับอย่างที่อาจารย์บอกคือเราพบแล้วว่าในโครงการนั้นเนี่ย พบว่าของที่ซื้อมามีความบกพร่องมีความเสียหายก็ก็ตรวจสอบผมก็สนับสนุน
ไม่กลัวก่อนเถอะครับมันจะลืมกันไปคนไทยเราเราสังคมไทยเราลืมง่ายด้วย
ก็ผมผมคิดว่าถ้าไม่ถ้ามีใครมีข้อมูล ว่าโครงการนี้มีปัญหานะเสียหายนะ ก็ ต้องร้องเรียนแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ต้องตรวจสอบ กรณีทั้งการบินไทยทั้งทั้ง
ปตท.
ปตท.เนี่ยมีอีกข้อสังเกตหนึ่งก็คือว่า อย่างขณะนี้ปตท.เนี่ย ก็จะตั้งกรรมการสอบภายในนะครับ การบินไทยนี่ก็ผมไม่แน่ใจว่าใครจะทำบ้างนะครับแต่จริงๆเนี่ยผมว่ารัฐบาลต้อง ต้องหาคนนอกเข้าไปตรวจสอบด้วย นะครับแล้วก็ทั้งสองบริษัทเนี่ยแม้ว่าจะจดทะเบียนอยู่แล้วเนี่ยแต่ยังมี สถานะของความเป็นรัฐวิสาหกิจ นะครับดังนั้นเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย ความเป็นรัฐวิสาหกิจเนี่ยก็ได้ประโยชน์ได้สิทธิ์ได้การคุ้มครอง ได้รับการเป็นข้อยกเว้นจากหลายต่อหลายเรื่องนะครับผมว่ารัฐบาลควรจะเข้าไปตรวจสอบเพื่อให้เกิดความมั่นใจ
คุณอภิสิทธิ์เกรงว่าคนภายในเองเนี่ย
นะครับว่า
จะ ไม่โปร่งใสเพราะว่าถ้าถ้าถ้าคนภายในตั้งกรรมการตรวจสอบเป็นคนภายในกันเองเนี่ยโดยที่ไม่มีคนนอกเนี่ย
ครับ ครับ
อาจจะมีเครือข่ายโยงใยอะไรต่อมีอะไรหรือเปล่า
ถูกต้องครับถูกต้องนะฮะซึ่งอันนี้ก็ก็เหมือนกับทุกเรื่องนะครับเวลาเวลาเรามองว่าตรวจสอบกันเองเนี่ย ส่วนใหญ่จะยากนะในการที่จะ เอาคนผิดมาลงโทษหรืออะไรกันจะมีปัญหาเครือข่ายอย่างที่อาจารย์พูดความเกรงอกเกรงใจกันบ้างนะครับหรืออาจจะมีคนที่มีส่วนได้เสียเข้าไปเกี่ยวข้องอยู่บ้าง
พอคุณอภิสิทธิ์พูดอย่างนี้พอผมดึงออกไปภาพใหญ่ของประเทศผมก็เป็นห่วงอีกเหมือนกัน ซี ที เอ็กซ์ เริ่มมาจากทางสหรัฐอเมริกา
ครับ
แต่พอเขาไม่ให้ข้อมูล
ครับ
สรุปง่ายๆว่าเขาไม่ให้ข้อมูล เราก็เคว้งในที่สุดก็ปิดแฟ้มปิดคดีแล้วก็ยกเลิกกันไป เพราะเราเราเอาจริงกันหรือเปล่าครับตรงนี้มันจะต้อง
ผมยังมองว่า <coughs> เวลาที่มันมีการบรรยายพฤติกรรม ซึ่งถือว่าละเอียดพอสมควรนะครับและนี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งซึ่งผมว่าเราต้องเรียนรู้นะครับว่าในสำนวนของคดีเหล่านี้ในต่างประเทศเนี่ยเขาจะละเอียดมากว่าใครส่งอีเมลถึงใครไปพบกับใครอะไรอย่างไรเนี่ย
อืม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 
มันน่าจะต้องมีวิธีการในการที่จะค้นหาข้อเท็จจริงเพิ่มเติมได้ คงไม่ใช่ว่าผมขอคุณคุณไม่ให้ก็
จบ
ก็จบทำอะไรไม่ได้
หมายความว่าเราควรจะต้องค้นหาหลักฐานพยานหลักฐานในประเทศด้วย
ก็หนึ่งในประเด็นที่ผมก็เสนอมาแล้วก็หวังจะให้รัฐบาลนี้ช่วยปฏิรูปในงานทางด้านนี้ก็คือว่า ดูงานสืบสวนของเราเนี่ย ยังน้อยไปมากนะครับไม่ว่าจะเป็นองค์กรอิสระองค์กรไหนก็ตาม นะครับจากประสบการณ์เองเนี่ยในฐานะที่เคยเป็นผู้ร้อง คดีทุจริตหลายคดีเนี่ย ยังเห็นว่าข้อมูลส่วนใหญ่ที่เอาไปสรุปเนี่ยก็มาจากเพียงแต่ คนที่เข้าไปร้องเป็นพยานเป็นอะไรต่างๆแต่การสืบสวนของหน่วยงานเองเนี่ยที่จะได้ข้อเท็จจริงบางอย่างเนี่ยกลับ น้อยกว่าที่ควรจะเป็น
ผมจะขอพักสักครู่เดี๋ยวจะกลับมาถามว่าทำไมคุณอภิสิทธิ์ไม่เห็นด้วยกับการเซ็นสัญญา เอ็ม โอ ยู เรื่องปรองดอง แล้วก็มีคนเขาถามด้วยว่าแล้วควรจะให้ทหารเซ็น เอ็ม โอ ยู ด้วยไหมว่าจะไม่ยึดอำนาจบ้านเมืองอีกต่อไป